สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ผู้ติดตามทุกคนนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ถนนหมายเลขสามสองครับกำลังมุ่งหน้าไปจังหวัดพิษณุโลกครับ เอาพัสดุไปลง เหมือนเดิมครับผม อ่าวันนี้ผมก็จะใช้ อ่าเส้นตากฟ้าพิษณุโลกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตามรถพ่วงคันนี้ไปเลยนะฮะ เพื่อนๆอ่า เคยเคยสงสัยบ้างไหมครับว่าถนนหมายเลขสิบเอ็ดเนี่ย เส้นตากฟ้าพิษณุโลกเนี่ย จุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงไหนอะไรแล้วก็ไปสิ้นสุดที่ไหน นะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ผมก็จะ มา บอกให้นะครับว่าจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ไหน อันนี้ก็จะใช้ ทาง ยก สะพานยกระดับข้ามแยกนะครับนี่เป็นจุด เริ่มต้น ของถนนหมายเลข สิบเอ็ดนะครับผม อยู่ที่อำเภออินบุรีครับจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะเนี่ยแยกอินบุรีนะฮะเนี่ย เนี่ยผมกำลังจะขึ้นสะพานนะครับสะพานข้ามแยก วันนี้จะไปพิษณุโลกโดยใช้ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งนะฮะ ถนนเส้นนี้ก็จะมีความยาวประมาณสามร้อยกว่าโลครับสามร้อยกว่าโล เอ่อจะไปสิ้นสุดที่ จังหวัดเชียงใหม่นะเพื่อนๆนะ เริ่มต้นจากเอ่อ กิโลเมตรที่หนึ่งเนี่ยเริ่มต้น ที่แยกอินบุรีครับอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีแล้วก็ไปสิ้นสุดที่ จังหวัดเชียงใหม่นะเพื่อนๆ เป็นสะพานข้ามแยกนะฮะ ซ้ายมือนู่นก็จะเป็น เดี๋ยวนะ เนี่ย ซ้ายมือก็จะเป็นถนนสายเอเชียหมายเลขสามสองนู่นนะครับมุ่งหน้า นครสวรรค์ พิษณุโลกนะฮะ ขวานู่นขวามือนู่นก็จะเข้าอ่างทองไปกรุงเทพนะครับ เนี่ย เขาจะนับหนึ่ง นับหนึ่งเริ่มนับหนึ่งจากอ่าแยกอินบุรีนะครับ ไปสิ้นสุดที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเส้นถนนเส้นนี้ก็จะผ่านจังหวัด นครสวรรค์ พิจิตรพิษณุโลกแล้วก็ไปนู่นแล้วครับ <coughs> ขออภัยครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ไปจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ไปอ่า อุตรดิตถ์ ไป ถึงสามแยก ปากจั๊วของ อำเภอเด่นชัยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะสามแยกปากจั๊วแล้วก็เลี้ยวซ้ายไป ขึ้นเขาลองอะไรไปนู่นแล้วครับเราก็ไปโผล่นู่นแล้วครับสิ้นสุดที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้คลิป ต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม